ค่ะ อันนี้คือ หัวคันไดนะคะ ภาษาอีสาน เขาเรียกหัวคันไดก็คือ เป็นบันไดสมัยโบราณ ที่ใช้ ขึ้นบ้านขึ้นเถียงนานะคะ ที่เราจะขึ้นบนบ้านแล้วก็ขึ้นไปเถียงนา อันนี้จะเป็น หัวคันได ในสมัยโบราณนะคะ อันที่เราถ่ายให้ดูก็คือจะเป็นหัวคันได เถียงนานะคะ ก็จะให้ท่านผู้ชมได้ดู เวลาคนไม่อยู่บ้านนะคะ เจ้าของบ้าน ก็ เขาจะเรียกว่าเงือกหัวคันไดนะคะ ก็ จะมี สายเชือกลักษณะอย่างนี้นะคะ คล้องไว้ นะคะ ก็จะมีสายเชือกมัดผูกไว้ นะคะ มัดผูกไว้ ถ้าคนไม่อยู่ นะคะ ก็จะทำลักษณะนี้ไว้นะคะ ภาษาอีสานเรียกว่า เงือก เงือกหัวคันได ถ้าบ้านในสมัยโบราณนะคะ ถ้าบ้านหลังไหน ทำลักษณะนี้ไว้ เงือกหัวคันไดนี้ไว้ แสดงว่า บ้านหลังนั้นไม่มีคนอยู่นะคะ หรือ มีคนอยู่ แต่ว่าคนนอนหมดแล้วนะคะ ส่วนมากก็ถ้ามีคนอยู่ก็จะเงือกในช่วงตอน กลางคืนตอนค่ำนะคะ อันนี้นะคะก็ ภาษาอีสานเขาจะเรียกว่าหัวคันได นะคะ อันนี้ถ้ามีคนอยู่หรือมีคนมานะคะ เจ้าของบ้านจะขึ้นบ้าน ก็ เอาหัวคันไดลง แล้วก็จะไต่ขึ้นไปตามขั้นที่หนึ่ง ขั้นที่สอง ขั้นที่สาม แล้วก็จะขึ้นไปบนบ้านนะคะ พอขึ้นเสร็จ ถ้าไม่มีใครขึ้นแล้ว เขาก็จะเงือกหัวคันไดอันนี้ นะคะ เงือกไว้ เพื่อบอกว่า บ้านหลังนี้ นอนกันหมดแล้ว นะคะ ถ้าใครจะมาก็คือต้องเรียกก่อนนะคะ อันนี้คือ ภาษาอีสานเขาเรียกว่าหัวคันไดนะคะ ให้ดู ลักษณะของหัวคันไดนะคะ ก็จะมีปมเชือกตรงนี้ เงือกหัวคันได อันนี้เขาก็จะเงือก หัวคันได ถ้าเป็นลักษณะนี้ก็สามารถขึ้นไปได้นะคะ